สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับพามาดูมันสำปะหลังครับหัวใหญ่ยาวดกสวยงามมากเลยทีเดียวครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่ามีเทคนิคในการดูแลมันสำปะหลังของตัวเองอย่างไรสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมพิเชษฐ์แสงตะเคอครับ
น้องพิเชษแสงตะเคาะตรงนี้เราอยู่เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลวังตะแบกครับ
อำเภอ
ทางกระต่าย
จังหวัด
กำแพงเพชรครับ
แปลงมันสำปะหลังของน้องพิเชษกี่ไร่ครับ
แปลงนี้2 ไร่กว่าครับ
รวมๆแล้วน้องพิเชษทำทั้งหมดกี่ไร่ครับ
18 ไร่ครับ
18 ไร่
ครับผม
2 ไร่กว่าตรงที่เรานั่งอยู่ตรงนี้พันอะไรครับ
นี่1,089ครับ
1,089 อายุกี่เดือนแล้วครับ
ครับ 4 เดือนครับ
อายุ4 เดือนมาดูอีกรอบครับนี่ฮะ4 เดือนครับไม่อยากจะเชื่อเลยครับสมบูรณ์มากครับดกใหญ่ยาวอย่างนี้เลยครับ นี่ฮะน้องพิเชษครับเคล็ดลับของน้องพิเชษในการดูแลมันสำปะหลังให้ได้สมบูรณ์แบบนี้คืออะไรครับ
4Tree ครับ
4T
ครับผม
ใช้ยังไงฮะ
ตอนแรกก็ผมก็ซื้อมาแช่ท่อนมัน 30 นาที ขึ้นมาเสียบหรือเราปลูกปกติอะไรครับ พอได้สัก 15-20 วันเราก็ฉีดครั้งแรก แล้วก็เว้นระยะอีกสัก 15 วันก็ฉีดอีกหนึ่งรอบ ตอนนี้ผมแปลงนี้ผมก็ฉีดไป2 หนแล้วครับ
ฉีดไป2 ครั้งแล้ว
ครับผม
แล้วปุ๋ยใส่หรือยังครับ
ยังครับ
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
ครับผม
แล้วคิดว่าการใส่ปุ๋ยเนี่ยจะลดนะครับหรือเพิ่มมากน้อยแค่ไหนครับ
คิดว่าน่าจะลดนะครับ เพราะว่า2 ไร่นี่ก็กะสักครึ่งกระสอบ น่าจะพอดี
น่าจะใช้แค่นี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
นะเพราะว่าความสมบูรณ์ของต้นก็มาหัวก็ลงเรียบร้อย
ครับ ครับ
นะครับนี่ครับท่านผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งครับ นี่ฮะ แล้วคิดว่าการเอา 4T มาฉีดพ่นเนี่ยนะครับตัดสินใจซื้อมาใช้เนี่ยนะครับถูกหรือแพงครับ
สำหรับผมเองผมว่าไม่แพงนะครับ600นี่ไม่แพง600ผมฉีดซองนึงก็ได้18 ไร่ ไม่หมดนะครับ
18 ไร่ไม่หมดด้วย
ครับไม่หมด
นะครับก็เสียเงินแค่นิดหน่อยแต่ผลลัพธ์เป็นอย่างที่เราเห็นครับ
ครับผม
สุดยอดจริงๆครับเอาใจช่วยครับขอให้ น้องพิเชษนะครับมีผลลัพธ์อันยอดเยี่ยมแบบนี้ฮะ น้องพิเชษครับ
ครับผม
มีผลลัพธ์มาก่อนหน้านี้ไหมครับ
มีครับ ปีแล้วผมทำน้อยครับ ปีแล้วผมทำแค่2 ไร่ 3 ไร่ ผลเฉลี่ยออกมาขุดแปลงแรก2 ไร่ ผมได้24 ตัน
ตกไร่ละ
12 ตันครับ
12 ตัน เคล็ดลับดีๆเหมือนกันไหมครับ
คล้ายๆกันครับ เหมือนกัน
ใช้อะไรครับ
4Tree ครับ
นี่เลยครับ โอเคครับถือว่าได้เห็นณปัจจุบันแล้วก็ได้เล่าย้อนถึงรอบที่แล้วด้วยนะครับแล้วคิดว่ารอบนี้ผลลัพธ์จะเป็นยังไงครับ
คิดว่าน่าจะทันกับเมื่อปีที่แล้วนะครับ ถ้าฝนไม่ทำ ครับผม
นะครับถ้าฝนไม่แรงจนเกินไปเนาะ
ครับผม ถ้าฝนไม่แรงจนเกินไป
คิดว่าน่าจะถึง12 ตันเหมือนกับรอบที่แล้ว
ครับผม ครับ
โอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องพิเชษครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับมันสำปะหลังให้กับพวกเราได้ฟังวันนี้ผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ